บทที่ห้าสิบแปด เผยโฉมฆาตกร ยามนั้นสิวตก เพิ่งทราบว่าซีเบ้กงบุกระจายกำลังอยู่รอบสุสานอนาถาแต่แรกมิน่าเราถึงลั่นปากว่าจะฆ่าปิดปากพวกตนให้หมดสิ้นเพิ่งตะลึงลานวูบได้ยินเจียยินตงกล่าวว่าสิวตกกลับมาเถอะสิวตกก็สำนึกทราบว่ายากที่จะทะลวงผ่านชายฉกรรจ์ชุดดำเหล่านี้ไปดังนั้นหันกายกลับมา ซีเบ้กวงบูกล่าวอย่างเฉยชาเป็นไรไม่ทดลองแล้วหรือ สุยใต้กังพลันสอดคำขึ้น ซีเบ้เม่งจูพวกเราหารือเรื่องหนึ่ง หารืออันใดหรือ สุยใต้กงกล่าวว่าบุรุษหนุ่มเหล่านี้ไม่มีความผิดโปรดปลดปล่อยพวกมันไปมันทราบดีว่าตนเองต้องตายแน่นอนแต่ยังขอชีวิตให้กับเจียยินตงและพวกสีเบกวงบูยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าสุยใต้กังพวกเรารู้จักกันนานปีปานนี้ท่านยังไม่เข้าใจเราท่าน สีเบกวงบูกล่าวสืบต่อคืนนี้พวกมันทราบเรื่องของเรามากเกินไปแล้วไม่อาจปล่อยให้มีชีวิตรอดไปแม้สักคนเดียว สุยใต้กังร้อนรุ่มจนหน้าแดงฉานร้องว่าท่านอำมหิตนักเจียยินตงพลันยิ้มออกมากล่าวว่าท่านอา ท่านใหญ่ต้องวิงวอนขอไมตรีจากคนเช่นนี้ อย่าว่าแต่ต่อให้มันยินยอมปลดปล่อยข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่จากไป สุยใต้กังฉุกใจคิดกล่าวว่าท่านกับมันข้าพเจ้าเดินทางมาครั้งนี้เพื่อสอหาสีเบ้เม่งจูโดยเฉพาะท่านมีเรื่องใดกับมันเกียยินตงโผกศีรษะว่าตามมายังสีเบ้กวงบูกล่าวว่า เม่งจู้ข้าพเจ้าคิดเรียนถามเรื่องหนึ่งสีเบ้กวงบูกล่าวเสียงเย็นชา เจ้าถามมันเถอะตึกสมปรารถนาเป็นกิจการของเม่งจู้ใช่หรือไม่ สีหน้าสีเบ้กวงบูปรากฏแววขุ่นเคืองขึ้นวูบกล่าวว่ามีผิดแต่ตึกสมปรารถนาถูกเจ้าทำลายไปเกียยินตงกล่าวว่าหลายปีมานี้บูลิมเกิดคดีฆาตกรรมซ้ำซ้อนล้วนเป็นการลงมือของตึกสมปรารถนาไม่ทราบคดีเหล่านั้นเกิดจากการสั่งการของท่านหรือไม่ตึกสมปรารถนาประกอบกิจการรับจ้างขอเพียงผู้ว่าจ้างยินยอมจ่ายเงินพวกเราจะทำงานให้โดยไม่สนใจบุญคุณความแค้นส่วนตัว เกียยินตงหน้าเคร่งเครียดเย็นชาแข็นหัวรอกล่าวว่าเมงจูท่านประกอบกิจการเช่นนี้นับเป็นผู้นำบุลิมได้อย่างไร สุยใต้กังร้องเพยสอดคำขึ้น ผู้นำบุลิมอันใดนี่เป็นตำแหน่งที่มันได้มาด้วยฝีมือต่ำช้าสามัญชัดๆเกียยินตงงงันวูบกล่าวว่าฝีมือต่ำช้าสามัญหรือ สุยใต้กังกล่าวอย่างอาฆาตแค้นมันเพราะต้องการบรรลุถึงจุดหมายผู้นำบุลิมกลับลอบทำลายยอดฝีมือชาวบุลิมผู้คนจำนวนมากกล้าแค้นแต่ไม่กล้าเปิดโปงออกไป ชีเบกวงบูพลันส่งเสียงหนักๆสุยใต้กังหุบปากของเจ้า สุยใต้กังกระชากเสียงว่าเราผ่านจะบอกออกไป เราจะเปิดโปงโฉมหน้าชั่วร้ายของท่านให้พวกมันรู้ซึ้งถึงจิตใจอันโหดเหี้ยมอำมหิตของท่านสีเบกวงบูตาสาดประกายอำมหิตคล้ายคิดอาละวาดแต่แล้วสะกดกลั้นใจหัวเราะเฮฮากล่าวว่าเจ้ายังมีคำพูดใดจะกล่าวท่านทำร้ายเรา เราไม่มีคำตัดพ้อตำหนิแต่ไม่สมควรแพร่พิษทำร้ายเจี้ยเล้งกุลสีเบกวงบูไม่รอฟังจบตวาดว่าหยุดปากเจียยินตงรับฟังจนหน้าแปลเปลี่ยนกับกลายถามพุ่งว่าท่านอาเจียเล้งกุลตายในเงื้อมมือสีเบกวงบูหรือสุยใต้กังกล่าวเสียงทุ้มหนักไม่ผิดคำพูดนี้ยืนยันข้อสันนิษฐานในตอนแรกของเจียยินตงสร้างความพลุ่งพล่านดานใจแก่เจียยินตงเหลือประมาณเจียยินตงเคลือบแคลงสงสัยอยู่ก่อนว่าสีเบกงบูเมื่อเป็นเจ้าของตึกสมปรารถนาที่แท้จริงวันเวลาที่ผ่านมา ตึกสมปรารถนาตั้งรางวัลนำจับตน อย่างนั้นสีเบกงบูอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของบิดา เจียยินตง บุกมายังตระกูลซีเบครั้งนี้ความจริงต้องการสืบสาวข้อเท็จจริงของเรื่องนี้คิดไม่ถึงจะทราบจากปากสุยใต้กังในตอนนี้ ยามกระทันหันพลุ่งพล่านใจจนร่างสั่นสะท้านกล่าวว่ามันไฉนทำร้ายบิดาข้าพเจ้าสุยใต้กังสถานขึ้นคลาหนึ่งถามพวกว่าอะไรเจียเล้งกุลเป็นบิดาท่านหรือ เจียยินตงกล่าวด้วยน้ำตาคลอหน่วยเป็นบิดาผู้ล่วงลับสุยใต้กังพลอยบังเกิดความพลุ่งพล่านใจกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าท่านเป็นนายเล็กของพวกเราแล้ว ท่านอาท่านคือสุยใต้กังกล่าวเสียงสั่นเครือเราจัดอยู่อันดับเก้าในเก้าผู้กล้าแม่น้ำดำเจียยินตงส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าเป็นคนในเก้าผู้กล้าแม่น้ำดำหรือพริบตานั้นความคิดคำนึงประวัตินึกถึงเอเจก ซึ่งเลี้ยงดูตนจนเติบใหญ่เอเจกเป็นพี่ใหญ่เก้าผู้กล้าแม่น้ำดำวันเวลาที่ผ่านมา นำตนหลบหนีจากการไล่ล่าของตึกสมปรารถนาจากปากคำของท่านคนในเก้าผู้กล้าแม่น้ำดำล้วนพลีชีพเพื่อปกป้องคุ้มครองตนในชีวิตตนเป็นหนี้บุญคุณเก้าผู้กล้าแม่น้ำดำอย่างที่ไม่มีวันทดแทนได้ เจียยินตงพอฟังว่าสุยใต้กังก็เป็นคนในเก้าผู้กล้าแม่น้ำดำต้องบังเกิดความผูกพันอย่างลึกล้ำสุยใต้กังกล่าวว่าถูกแล้ว พวกเราเก้าผู้กล้าล้วนเป็นบริวารของบิดาท่าน เจียยินตงกล่าวด้วยความเจ็บช้ำรันทด ท่านอาบิดาของข้าพเจ้าไฉนเสียชีวิตสุยใต้กังชี้มือไปยังซีเบ้กวงบูกล่าวว่าล้วนเป็นมันซีเบ้กวงบูโทประกายอำมหิตผู้กล่าวว่าสุยใต้กังเจ้าหน้าชิงชังเกินไปแล้วในเสียงกล่าว สะบัดฝ่ามือฟาดออกแต่ไกล คนผู้นี้เป็นผู้นำบุริม มีกำลังภายในลึกล้ำกล้าแข็ง ฝ่ามือนี้ฟาดออกอย่างกระทันหันสุยใต้กังรับบาดเจ็บบอบช้ำทั้งยังไม่สามารถต้านรับและไม่อาจหลบหลีกรอดได้ พลันได้ยินเสียงตวาดว่าท่านคิดฆ่าคนปิดปากหรือพร้อมกับเสียงดังเงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งจากด้านข้างพลิกฝ่ามือเข้าปะทะแทน บังเกิดเสียงระเบิดดังหนักๆสีเบ้กงบูลงมือล้มเหลวต้องสายร่างงนเงินคราหนึ่ง พอเพ่งตามองพบว่าคนสอดมือเข้าช่วยเหลือสุยใต้กังคือเจียยินตงเองเห็นเจียยินตงรับพลังฝ่ามือของมันอย่างหักโหมโดยที่หน้าไม่แดง ลมหายใจไม่หอบทีแต่อย่างใด สีเบ้กงบูลอบตื่นตระหนกครุ่นคิดในใจ เด็กน้อยนี้อายุยังเยาว์แต่มีกำลังภายในลึกล้ำกล้าแข็งมีหน้าเราสามารถทำลายล้างตึกสมปรารถนายามกระทันหันต้องชะงักงันวูบไม่ลงมือโดยพลการ สิวตกชมดูจนรู้ว่าชนชั้นผู้นำบุลิมอันยิ่งใหญ่กลับลอบลงมือทำร้ายคนนับว่าต่ำช้าดุจโจรมิจฉาชีพไม่ทันขาดคำ พลันได้ยินเสียงขบเขวียว ในเงามืดปรากฏเกาทันสั้นจำนวนหนึ่งยิงจู่โจมมาถึงเกาทันเหล่านี้แม้ยาวเพียงหนึ่งเสียแต่กำลังยิงกล้าแข็งกอบกับยิงจู่โจมออกอย่างกระทันหันจึงยากระวังป้องกันเจียยินตงพุ่งตัวเข้าช่วยเหลือสุยใต้กังจึงยืดระยะห่างจากเสียวเจียหุนและสิวตกทั้งสองพอเห็นเช่นนั้นอดสะท้านใจไม่ได้ร้องเตือนว่าสิวตกรีบหลบสิวตกตกเป็นเป้าเกาทันอย่างกระทันหันดังนั้นฟาดฝ่ามือใส่หาเกาทัน พางขยับกายหมายพุ่งถอย อากับกริยาเหล่านี้แม้รวดเร็วไม่น้อยแต่ยังชักช้าก้าวหนึ่งเกาทันสั้นที่ยิงจู่โจมมาถูกกระแทกร่วงหล่นลงครึ่งหนึ่งแต่ยังปรากฏเกาทันมากมายหลายดอกยิงต้องร่างสิวตกสิวตกคลางหนักๆสายร่างงนเงียนแทบล้มลง เซียวเจียหุนที่ด้านข้างรีบถลันเข้าประคองมันไว้กล่าวว่าสิวตกปลุกปลอบจิตให้เข้มแข็งไว้สิวตกสายหน้ากล่าวว่าเราสำนึกตัวดีว่าเราไม่รอดแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงเรียกหาว่าเจียกงจื้อเจียยินตงสะอึกปราดเข้ามาเรียกหาว่าสิวตกสิวตกเบิกตาแตกซ่านจับจ้องมองเจียยินตงกล่าวว่าเจียกงจื้อล้างแค้นให้กับเราเจียยินตงขบกรามกรอดพงกศีรษะกล่าวว่าท่านวางใจนี่โลหิตต้องชำระด้วยโลหิตสิวตกพลันคำรามก้องชายสองมือกวาดรวบเกาทันสั้นที่ปักตรึงอยู่บนร่างกระชากดึงออกเห็นโลหิตหลายสายพุ่งจากร่างมันท่ามกลางหยาดโลหิตสาดกระจายร่างสูงใหญ่ของสิวตกล้มคลืนลงพริบตาที่ล้มลงสีหน้าเจ็บปวดรวดร้าวของมันพลันปรากฏรอยยิ้มขึ้นบู ทั้งนี้เพราะมันมั่นใจว่าเจียยินตงต้องทวงถามหนี้โลหิตให้กับมันเจียยินตงตาสาดประกายอำมหิตเงยหน้ากล่าวเสียงกังวานท่านที่นับถือหาเก่งกล้าสามารถก็ปรากฏออกมา จะได้ลอบทำร้ายคนประพฤติตนเช่นมูสิกเพิ่งกล่าวจบในเงามืดบังเกิดเสียงหนึ่งดังว่าเล่าหูมาแล้ว เห็นชายชราร่างผอมซูบตาเป็นประกายวาวับผู้หนึ่งเดินช้าๆสู่ที่เกิดเหตุ ซีบีกวงบูหัวเราะเฮฮากล่าวว่าตั้งเขียงเข้ามารู้จักผู้แซ่เจียชายชราผอมซูบกล่าวเสียงเย็นชาเด็กน้อยที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามไม่คู่ควรกับการรู้จัก เจียยินตงแค่นหัวเราะกล่าวว่าชายเก่าทันลอบทำร้ายคนยังอวดโอหังโดยไม่รู้จักละอายแก่ใจ ข้าพเจ้าช่างอับอายแทนนัก ชายชราผอมสู้ขุนแค้นจนกระโดดโลดเต้นกระชากเสียงว่าเด็กน้อยคิดรับทราบวิชาเก่าทันในแขนเสื้อของเราหรือที่แท้คนผู้นี้ชายาเก่าทันในแขนเสื้อตังเคียงเป็นหนึ่งในยอดฝีมือที่ติดตามซีเบกงบูมาเจียยินตงกล่าวเสียงเย็นชาข้าพเจ้ากำลังคิดรับทราบซีเบกงบูกล่าวเสริมขึ้นตังเคียงขอเพียงท่านปลดกระบี่ของผู้เสเกียลงมา เราเม่งจูจะปูนบำเหน็จรางวัลยางาม เกาทันในแขนเสื้อตั้งเคียงรับคำว่า นี่ง่ายได้ยิ่ง มันยโสหังเป็นสันดานกลับไม่เห็นเจี๊ยยินตงอยู่ในสายตาพลันปราดมายกมือตะปบใส่ทรงอกเจี๊ยยินตงอย่างหักโหมเจียยินตงตาสาดประกายวูบถอยกายเป็นหนึ่งก้าวชักกระบี่ทะลวงจันออกเกาทันในแขนเสื้อตั้งเคียงคล้ายถูกท่าชักกระบี่ของเจียยินตงสะกดจนตะลึงลานรีบชักมือกลับโบกสะบัดแขนเสื้อทั้งสองออกได้ยินเสียงขวับปรากฏประกายเย็นจะเยียบหลายสายพุ่งใส่เจียยินตงอย่างเร่งร้อน เจียยินตงกล่าวว่านี่คือวิชาเกาทันในแขนเสื้อของท่านหรือ ฝ่ายตรงข้ามพอใช้วิชาฝีมือนี้เป็นคำรบสองพลันสะกิดเพลิงอำมหิตของเจียยินตง เห็นเกาทันในแขนเสื้อระดมยิงมา กลับปากหลักกับที่ไม่เคลื่อนไหวเจียยินตงหงายร่างทนบนตวัดกระบี่วูบประกายกระบี่กวาดกระจายเป็นวง ฝันเกาทันในแขนเสื้อทั้งหมดหักสะบั้น ร่วงหล่นลงสู่พื้น เกาทันในแขนเสื้อตั้งเคียง ชมดูจนหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยร้องว่ากระบี่อันยอดเยี่ยมมันฉกฉวยโอกาสที่เจียยินตงฟันเกาทันในแขนเสื้อสะอึกจู่โจมมาจากด้านข้าง ยกสองมืองอนิ้วทั้งสิบหนึ่งตะกุยใส่คอหอยหนึ่งจู่โจมใส่ท้องน้อยเจียยินตงกระบวนท่านี้ทั้งรวดเร็วดุจประกายไฟทั้งพลิกแพลงชั่วร้าย มั่นใจว่าต่อให้ไม่อาจทำร้ายเจียยินตงก็ต้องคุกคามเจียยินตงมือไม้ปั่นป่วนเป็นพลวัน มีคาดเจียยินตงขยับมือวูบประกายกระบี่แลบแปลบตุดสายฟ้าประกายโลหิตสาดกระจาย เกาทันในแขนเสื้อตังเคียงแผดร้องโหยหวนสองแขนถูกกระบี่ทะลวงจันทร์ฟันขาดเสมอศอก สร้างความเจ็บปวดจนคุกเข่าลงบนพื้นเจียยินตงไม่ลงมือซ้ำเติมเพียงจับจ้องมองมันอย่างเย็นชาเกาทันในแขนเสื้อตังเคียงร้องเสียงดังสั่นสะท้าน มิ่งจู้ไม่ทันกล่าวก็ได้ซีเบกงบุแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าชายการไม่ได้นักสร้างความเสื่อมเสียหน้าแก่เรา เกาทันในแขนเสื้อตังเคียงคิดไม่ถึงซีเบกงบูจะกล่าวคำพูดชนีออกมาต้องตะลึงลานบุมองดูมือขาดที่ชุ่มโชกด้วยโลหิตบนพื้นทั้งสองข้างพลันล่ำร้องว่าแล้วกันไปเถอะ รวบรวมเรี่ยวแรงลอยตัวขึ้นพุ่งศีรษะชนใส่ป้ายสุสานข้างกายเสียงโครมหนักๆเกาทันในแขนเสื้อตั้งเคียงพุ่งชนป้ายสุสานจนศีรษะแหลกเหลวโลหิตเล่มมันสมองสาดกระเซ็นทอดร่างกลายเป็นซากศพเจียยินตงกวาดตามมายังซากศพของสิวตกเพึมพำว่าสิวตก ท่านนอนตาหลับได้แล้ว พลางเงยหน้าช้าๆเพ่งตาไปยังซีเบ้กวงบูกล่าวว่ายังมีท่าน ไม่ทราบเพราะเหตุใดซีเบ้กวงบูพอสบตาเจียยินตงรู้สึกมีความหนาวเย็นแผ่ซ่านจากก้นบึ้งหัวใจกล่าวว่าผู้แซ่เจียท่านคิดลงมือต่อเราหรือ เจียยินตงขบกรามกล่าวว่าความแค้นของการทำร้ายบิดามีอาจชำระล้าง เพิ่งกล่าวจบพลันได้ยินเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนดังมาเสียงฝีเท้าม้าดังสับสนแสดงว่ามีม้ามากกว่าหนึ่งตัว ยามดึกดื่นค่อนคืนละแวกสุสานอนาถานี้ฉะไหนปรากฏบุคคลราตรีห่อมามา จบบทที่ห้าสิบแปด